แล้วเราอยู่กับบอสตลอดเวลาไงเราก็เลยแบบว่ามีความผูกพันเนาะอยากให้อยากให้แบบว่า บอสเห็นความหมายน่ะคืออยากอยากให้ร้านของบอสประสบความสำเร็จแล้วก็ ในระยะยาว พี่คาถาชนสวัสดีค่ะ <laughs> พี่อ้อม แม่แซมต้องดูแลบอบี้ทุกอย่างในโตเกียวแต่แม่แซมว่าได้เลยขอบคุณค่ะพี่น้องป่าพี่เบียบสวัสดีค่ะ พี่คาถาชนสวัสดีค่ะ <laughs> ได้เลยอันนี้ก็ไปยามาทุกคน อันนี้เป็นละลายเสมหะในแก้ปวดอักเสบนะคะแล้วก็ ซื้อยาฆ่าเชื้อมาเผื่อด้วยคุยกับคุณ คุยกับน้องหมอแกบอกว่าซื้อไว้เผื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจต ขอบคุณค่ะพี่แบบ เมื่อคืนดูบอลพวกศิลปินไม่ตอบแม่แม่วันนี้ทุกบ้านคือคืนมากใช่ไหมเจ๊ไก่ <laughs> จริงๆอ่ะเป็นสิ่งที่เราเราบอกเด็กๆอยู่นะคะ และเป็นสิ่งที่เด็กๆควรทำด้วยเนาะเพราะเอาใจใส่เราเราอยู่ได้เพราะแฟนๆนี่แหละ ขอบคุณพี่จิ๊บค่ะ นัตตี้ต้องสั่งกาแฟร้อนให้บอสนะนี่เรา เอาโลตัสก็ได้ สักหน่อย
ไม่ใช่ไปโดนแต่ว่าสิไปตัดผม
กินข้าวก่อนจ้า ทุกคนมาเมาส์มอยกันเร็วมาถามตอบมาเมาส์มอยกัน ขอบคุณค่ะ พี่ตะกิมขอบคุณมาก อุ้ยจริงไหมคุณยายความรู้ใหม่นะเนี่ย
ต้องเธอเป็นคน เหนื่อยมาใส่ก่อน
ขอบคุณค่ะพี่แอปเปิล ก็ตอนขากลับแม่แซมก็ขับรถให้บอสค่ะงั้นแกถ้าแบบถึง จิบมากจิบน้อยอย่างเงี้ยก็ก็ช่วยกัน save กัน อ่า อืม เป็นความรู้ใหม่เลยแม่โมโม่ พี่ทิพย์สวัสดีค่ะ เห็นไหมพี่แฟนต้าทำงานกันเป็นทีมใช่ไหม สวัสดีพี่บอลลี่จากเยอรมันนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เป็นตาอบอุ่นพอแม่แซมตูปู สวัสดีคุณครูกีตาร์จ้า Guten Appetit บอกมันเป็นเป็นภาษาเยอรมันเหรอคะพี่บอลลี่ สวัสดีค่ะพี่กอบกูล ได้ข้าวมันไก่แม่แซมสั่งข้าวมันไก่มาทาน
ซ่อนกับบ่มี
ขอบคุณค่ะพี่น้องปลาขอบคุณค่ะแบบไม่มีเสียง ก็จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่คุยกับเด็กๆบอกกับเด็กๆตั้งแต่แรกแล้วว่า เราอะ engage ของเราหรือชื่อเสียงหรือต่างๆอะของเราจะอยู่ได้เพราะแฟนๆนะเหมือนบอสอะ
ทัน
บอสไม่เคยลืมแฟนๆเลยอ่าเพราะฉะนั้น หนูก็ต้องทำตัวแบบนั้นเอาบอสเป็น
ลืมแล้วแม่เขาลืมแล้ว
เอาบอสเป็นแบบอย่าง
เขาลืมแฟน
เอาแม่แม่ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนช่วย support เราเนาะเป็นคนที่ support เราเป็นคนที่สนับสนุนเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากอ่าจะทำยังไงให้แม่แม่รัก จะทำยังไงให้แม่แม่เอ็นดูนอกจากคุณภาพของเสียงการปฏิบัติตัว
ที่แบบนั้น
อ่าแล้วก็ยังจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับ เอฟ ซี ของเราด้วย
คุณเป็นรูปผสมผัก
พี่วานมาได้แป๊บๆค่ะ
ตอนนี้
สั่งข้าวมาทานไม่เหมือนจะไม่สบายตื่นขึ้นมารู้สึกว่าไม่ไม่สบายก็เลย
ผมกินว่าเป็นสมพัง
เออ
สั่งข้าวก็ไปซื้อยามานะคะไปซื้อยามาทาน
มึงซื้ออย่างไร
เขาปุ่นหรือมันดำน้ำ
เขาจำได้
ยังค่ะพี่ขุนเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งน่าจะเป็นวันนี้นะคะเดี๋ยวจะแจ้งกันอีกทีนะคะ
อืมอยากบอกอยู่ว่า
อ๋ออุ้ยขอบคุณพี่บอลลี่นะครับเป็นความรู้ใหม่มากแม่แซมงดอาหารมันไปก่อนนะครับ พี่อ้อมก็เลยสั่งข้าวมันไก่มากินลืมลืมคิดพ่อพี่อ้อม
แม่แม่
ชิมก่อนนะ
อืม
ชิมก่อน
สวัสดีค่ะพี่แนน อุ้ย ว่าแสบหายอย่าละไล่เต็มหะ อร่อยใช่ไหม เหมือนแม่ทำกับข้าวไม่เมืองมันหาอัน ให้แม่จะของแม่อุตส่าห์หลุดมาให้ทำกับเขามาก
หายแล้วก็คือโอนเงินผีก็เลยว่าน้องมันทัก
งอแงเหมือนเบบีเลยแม่นั่นน่ะไม่ใช่แฟนนั่นน่ะจะงอแงได้เอา
มาเอาเงิน
แม่จีบน้ำอุ่นเลยค่ะหวัดลงคอแน่ๆคิดว่าอย่างนั้นค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะพี่น้องเบล
บัตรลงคอเท่าไหร่กูเลย
แม่บอกว่าล่ออันเนี้ยให้แม่นเป็นกรถ้าเป็นแล้วให้เอาเข้าตู้เย็น
บอกโอนมันนี่เป็นบอก
ท่านได้เป็น
ผู้ใดจะกินละวัน
คันแซบกับซีแมน <laughs> แม่นหยาเนาะพี่อ้อมจริงๆ อี พี นี้ทีมงานได้แสดงทุกคนด้วย
บ่บูดบ่
ตาบด
ใช่นักแสดงทุกคนได้แสดงเลยศิลปินทุกคนก็มานะคะ ขอบคุณค่ะพี่นุช
หางส่วน หางส่วนเกี่ยว หางไหม
อืม
อ่ามันเหนียวเป็นสลัด
สวัสดีจ้าพี่น้ำอ้อย
อุ้ยเป็นโอ้ยเป็นตัวเลยสุดยอดเลยสัญญาเลย
ให้ดูสิ
ได้เลยค่ะ
ให้ดูสิบ่เขาบ่
อันนี้เป็นน้ำที่เอามาผสมเรื่องค่ะน้ำเปล่าเอามาผสมยา
ตาตาผมบ่
นี่ยังก่อน
ทาน
ตาผมบ่
ข่อยไปตัดหมู่บ้านอยู่ต้นตาลตัดบ่ถึงสามนาที สองร้อยแล้วตัดแบบอย่างเร็วเลย นี่
ใช่แล้วจ้าเจ๊ไก่เจ๊ไก่น่ารักมาก
บ่เปล่าเอาลูกค้าดีกว่า
อืม ตัดดีวันก็บ่มีเลย
ใช่ดู
วันที่ถ่าย teaser ชอปเปอร์กับกูจูนี่ กับน้องแน็กยังมาไม่ได้แต่ว่า วันวันที่แสดงมีแน่นอนนะคะทุกคน
ครับ
เป็นไง หวานบ่
พอดี
เจ๊ไก่เลิศ
อะไรเจ๊ไก่เนี่ย
นี่ จัดการพี่เบนได้แม่ย่าเว่าอัน เว่าพื้นแต่อุ้ย
เออคุณได้ยัง
นี่บอกเพื่อนคนได้เขาแคบเลย
คุณพระบอดบ่
อืม
ขอให้หายไวๆภาษาเยอรมันเรียกว่า
คุณน้อยโท
กู กรูเบรสรูบอก พี่บอลลี่ไม่สบายถูกไหม หิวแล้วผัดกะเพราเมื่อคืนข่อยหมดแล้วพะนะ <laughs> พี่ชาวบามากินข้าวด้วยกันค่ะ เจอเบนกับบ็อกกี้ไปตัดผมที่ตลาดต้นตาล
นี่ สามนาทีสองโคตรนานนาทีตัดลม
สวัสดีตอนเที่ยงค่ะพี่เกดมานี สวัสดีค่ะพี่จันจิลา คิดถึงเหมือนกันพี่วงสุนี แต่ แต่เวเนี้ยเป็นทางที่
ประเดี๋ยวผู้ใดเห็นปะ
ปูทางอนาคตให้น้องเลย บอสเริ่มให้น้องได้มาเรียนรู้งาน มีภาระรับผิดชอบมากขึ้น เพราะว่าอนาคตยังไงก็ต้องช่วยบอสบริหารอยู่แล้วเนาะน้ำโกกิกับน้ำตาล
ตอนมันหลายเนาะ อันนี้จะบ่
มันเป็นการปูอนาคตของน้องแม่แซมคิดว่า บอสตัดสินใจได้ถูกและตัดสินใจได้ดีมากๆค่ะ พี่ช็อปกับพี่แม็กแสดงด้วยไม่ได้ แสดงอยู่นะน้องแม็กก็มาถ่ายถ่าย teaser อยู่ไม่ใช่หรอ
ได้ครับ
มีอยู่ค่ะ Good the best room โอเค Good สวัสดีค่ะ พี่พี่จอย ร้านหมูกระทะ เป็นโครงการที่กำลังวางแผนทุกคน เปิดกลางคืนถึงเช้า เมื่อคืนกินชาเขียวผสมโกโก้วันนี้ได้นั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำเลย พี่แฟนตาเลิศ พี่นิดสวัสดีค่ะ
มันเป็นปลาแดกตอนไงวะมันได้ติดเข้มจะว่าคือข่อยบ่
พี่กุลฟดาสวัสดีค่ะ แมน มาอีกแล้ว ภารกิจมาอีกแล้วเจ๊ไก่ ทีมงานเบื้องหลังสู่ตาย สวัสดีพี่ปณิดาค่ะ ขอนแก่นก็ร้อนร้อนมากๆเลยค่ะพี่ พี่อ้อม สู้ๆ หมูกระทะสู้ๆ
ไปกินบ่
อิหยัง แซ่บ
ใช่จริงๆค่ะพี่วันเพ็ญ
เขาพูดนี่ กินไปกินดิล่ะเอาบ่ได้ให้กินนะ
ก็คือไม่สบายแน่ๆอ่ะไอ เจ็บคอ ขั้นเนื้อขั้นตัวเหลือแต่ไข้นะคะ ยังยังไม่มา ก็เลยหาอะไรทานแล้วก็จะได้รีบกินยาแล้วก็งีบเล็กน้อย ก่อนที่จะพาบอสไปคาเฟ่นะคะ เพราะตอนเย็นวันนี้ตอนเย็นได้เข้าไปดูแลน้องๆนะคะ ที่ฟินคลับ ดีค่ะดีมากๆเลยนะคะ อยู่โตเกียวมิวสิกทุกคน happy หมดเลยนะคะ เจ๊ไก่ เจ๊ไก่อย่าไปอยู่บอร์เดอร์แม่แซมจะได้ไปอยู่รถเด
หืม
เอฟ ซี บอกให้เปิดอู่ด้วย
เอาไปทานอน
เออ
โอ้
เข้ามาหาใครอ่ะ
เนี่ย
เอ้ยใคร
ครับผมไม่อยากไปน้องครับ แม่ละไม้งวดอะไร
อ๋อฟินขับเหรอคะ
เขานัดตอนเย็น
ไปตอนเย็นไปที่ร้านนะคะ ประมาณช่วงหกโมงครึ่งค่ะ
หกโมงครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไปที่ร้านได้เลย
เพราะเมื่อกี้เข้าไปร้านเขาบอกให้มานี่
เพราะว่าที่ร้านตอนตอนนี้จะมีแต่แม่บ้านอยู่ค่ะ เราเปิดเราเปิดร้านตอนเย็นแล้วก็เดี๋ยวทีมงานไปตอนเย็น ไปเจอกันที่ร้านช่วงประมาณหกโมงหกโมงครึ่งค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> พี่ปา ซื้อยาตาใบโพธิ์ไม่ดำเออจริงๆ
รออยู่รอแบบตั้งไหนบุ
แล้วก็ต้องมีหลากหลายรูปแบบของความหล่อ
ไปสั่งเป็น
หล่อแบบพระเอก
บีกันไปเห็นเออตัวสั่ง
หล่อแบบตัวร้าย หล่อแบบตัวตลก
คือว่าเอาผมตันไปหายังไง
เนี่ย เราแบบเราแบบแปลกใช่ไหม
รอแบบแปลกๆไหม
หล่อแบบแปลกๆ รอร้านส้มตำอยู่เด้อพี่อ้อม โอ้ยยายบอสเปิดร้านอะไรพี่อ้อม
เราอยู่บริโนอน
ฟินขับแม่บ้านเพิ่มบอจ้า
มาขึ้นมาใส่บัว นะครับ
พี่สาวแหล่บอกว่า
ทำไมไม่นอน
รอแอบบ่หนาเบื่อแบบพี่เบน
ถ่ายรูปกับมันใหม่แล้ว
รอร้านหมูกระทะ
ว่าละ
อืมผมว่า
พี่วันเย่พี่วันน่ารักเสมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
บ่ได้ยินเสียงเราใครจะตั้งทายแล้ว
ทักทายค่ะพี่ธีรพงศ์เมื่อวานว่าจะไปหาหมอก็ไอ้ก็บ่ได้ไป ประชุมงาน มีพวกผู้บริหารของอัน
แต่ว่าเนาะ
ของ สถานบันเทิงชื่อดังนะคะ อ่า เป็นระดับประเทศเลยก็ว่าได้เขาอยากมาทำความรู้จักกับฟินคลับของเราก็เลยนัดบอสค่ะเมื่อวานนี้ก็เลยแบบมาพูดคุยกัน ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบฝากเนื้อฝากตัวกันอะไรอย่างเงี้ย
น้ำไผ่ก็เปิด น้ำกูแคน ยังขวดเดียว
พักก่อนจ้าให้เราเปิดไลฟ์อย่างไรซุ่มเจ้าสิบ่มี ตอนนี้หมูกระทะกำลังจะเปิด น้องเบนซ์หล่อนะ แต่ต้องดูแลผิวหน้าด้วยเนาะเห็นไหม เอฟ ซี บาร์ มันรออยู่ทุกคนป่านนี้มากับโทรศัพท์เขาเสาเขาแรงหัวกันไดเรือนไม่แห้งเลยทุกคน ผู้สาวมากวันหลาย
เขาอยากลองของแปลกไง
ฟินแลนด์คาเฟ่สาขากทมเชียงใหม่ภูเก็ตจะเกิดขึ้นจริงใช่ไหมแม่แซม เป็นโครงการถัดไปที่ยังอยู่ในการรอพิจารณาเพราะว่าตอนนี้สองโครงการเนาะที่กำลังจะเกิดขึ้นเอาโรงพยาบาลที่ทุกคนจะรู้แล้วก็ร้านหมูกระทะซอดแจ้ง ถึงเช้า ที่ได้บอกไปแล้วนี่แหละ เอาสองอันนี้ให้บึ้มบึ้มบั้มก่อนนะคะทุกคน ทักทายค่ะสาวอุดรขี้ดื้อ
อืม
ได้อยู่บ่
ขอบคุณค่ะพี่เยาวลักษณ์
มึงนี่ ไม่ยอมแพ้กูอีหลีวะ
พี่สุปานีสวัสดีค่ะขอนแก่นร้อนมาก มีแกงไก่แม่น้องเบนมาจากร้อยเอ็ดทำทำแกงไก่มาให้ เอารถมาส่งลูกกับเฮ็ดกับข้าวมาส่งลูกน้ำแต่ฮักแต่ฮัก อืม
มันไม่อยากให้ไปเอาเอง ไม่อยากเอาของไปขาย
พี่อยากจะเข้าไปขายความ ไอ้สัสก็
มีหนึ่งมีหนึ่งธุรกิจที่บอสจะทำคือเปิดโรงแรม พี่จีนอย่าฟ้าว
ใช่
วันนี้พาบอสไปฟินแลนด์คาเฟ่นะคะแล้วก็ตอนเย็นจะเข้าฟินคลับ มีช่วงนี้จะมีสัมภาษณ์ host สัมภาษณ์งานเยอะเลยนะคะ เมื่อวานก็ประมาณ เจ็ดแปด คนที่ที่มาสัมภาษณ์นะคะที่แม่แซมนัดมาสัมภาษณ์
แม่เด็กใหม่เป็นไงบ้างแม่
เลิศ
ตีเดียมเลย
อ๋อ ยังยังไม่เท่าไหร่แต่ลงทุกรอบลงรอบละห้าลงรอบละสิบอยู่
โอ้โห
ก็ถือว่าโอเค
ห่วยเอาไปเลย
อืม ตัวจริงน้องเบนคอยกระรอเด้อจ้าพี่ปณิดาบอก
มีแต่คนตาถึงนี่แหละ นี่แหละใครจะเอิญ ตาสวรรค์
<laughs>
สวรรค์บันดาล
เพลงน้ำตาลนั้นนะ
ไม่อย่างก่อน
<laughs>
ห้องวางไหน
ตะวันบันดาลหรือว่าน้ำตาลร้องเพลงทุกรอบเลย แต่ตอนที่เราออกคอนเสิร์ตที่เรายังไม่มีแดนเซอร์อ่ะในตอนเริ่มต้น จำได้ไหม ศิลปินพักออฟฟิศเกือบทุกคนยกเว้นเจนนี่ทีมแดน แน็ก
จริงจัง
จูนี่ ชินจังซีแกม ยูริ ยูริอยู่บ้านใกล้ๆออฟฟิศนี่แหละน้องมาเช่าบ้านแล้วทุกคนบ่ได้ไปแหย่อยู่ในห้องห้องพักแล้ว ใช่ไหมพี่เจเจ หนุ่มฟินขับปังมากแม่แซมมี ช่อเงินมาอะไรด้วยใช่แล้วพี่นุช แม่แซมกับอุ้ยอ้ายนี่แหละสั่งช่อเงินให้เด็กๆแม่บอจะออกรายการช่องมากสี เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายช่วงปลายไม่ใช่ปลายปีสิเกือบ ช่วงหน้าฝนจะเริ่มถ่ายพี่แฟนต้า อ่า สวัสดีไผ่ๆนะจ๊ะ แม่แซมฝากหอมแก้ม เอฟ ห้าสาม หน่อย เอฟ ห้าสาม ขี้ดื้อขี้ดื้อ พี่มุกกี้น้องโฟเออร์น้องทักมาถามเรื่องคลินิกทำหน้าอยู่ ไอ้น้องมีผดขึ้นหน้านะคะก็เลยทักมาถาม อ่าน ลูกโตเกียวว่าดูแลหนึ่งสองสามแล้ววันนี้มาเจอลูกบาโฮดอีก แม่แซมเหมาะที่จะเปิดเนสเซอรี่ได้มากๆเลยตอนนี้ สวรรค์บันดาลหรือว่านรกเป็นใจจีแม่แม่นแล้วค่ะเจ๊ไก่ น้องเบนไปสมัครบาร์โฮสแน่น้องเบน ซื้อกลุ่มปิดของวันที่ยี่สิบหกของน้องยูริยังไม่ได้เปิดนะคะพี่อังกอร์เดี๋ยวตอนเปิดแล้วเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราจะมีกลุ่มวันที่ยี่สิบสี่อยู่เนาะแล้วก็เดี๋ยวกลุ่มยี่สิบสี่เสร็จค่อยเป็นของวันเกิดน้องยูรินะคะ นอนดึกทุกวันเลยค่ะตามฟินขับ <laughs> น้องรอยตาหาอ๋อน้องรอยน้องรอยน่ารักพี่วนิดาผู้บ่าวบันกอกเนี่ยแหละผู้บ่าวขอนแก่น มีสัมมาคารวะน่ารักเลย บอสถ่ายเป็นรายการอะไรคะเดี๋ยวต้องรอชมนะคะพี่นัตยาเป็นรายการทีวีนี่แหละอ่าจะเห็นบอสในอีกบทบาทหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่คนนั่น ได้ค่ะพี่น้องปา บางครั้งมันทำงานเหมือนเมื่อวานไปใช่ไหมกับบอสบอสถ่ายคลิปบอสเก็บคอนเทนต์แล้วก็บอสคุยกับ แขกใช่ไหมแม่แซมก็ เอ้า รถน้ำทำไมวันนี้ไม่มาส่งเด็กเสิร์ฟคนนี้ลาเหรออันนี้เป็นยังไง สเปคของของทอดที่เอามาส่งเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ดีเจคนนี้มาใช่ไหมท่านออกโปสเตอร์วันนี้อย่างนี้ค่ะแม่แซมกับ บ่ได้ติ่งคิงเลยทุกคน ช่อดอกไม้เมื่อคืนเป็นของใครคะสองช่อช่อหนึ่งของสิงเก่งอีกช่อหนึ่งของใครไม่รู้นะคะแต่
ร้อยหรือเปล่า
น้องรอยใช่ไหม
ร้อยครับร้อยได้เกือบไหม
อ่าแล้วแล้ว
คนแต่ง
เอฟ แอล บี นะ
แล้วอีกช่อหนึ่งก็เป็นของน้องต้าเอ๋นะคะ เอฟ ห้าสิบ
ไปไปผม
อืม ร้านนี้บอก
เนี่ย เปิด
บอสขา อ่านเบแม่น้องเบนเอาข้าวมาฝากบอสจะรับประทานไหม <laughs> แต่แต่เขาหยะแล้ว
แม่ รับประทานอหย่าง นั่งกระสมผักก็ประแดกบอง
เดี๋ยวไปซื้อกาแฟให้บอสด้วยเด้อกาแฟร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเบนเอากาแฟขึ้นไปให้นะจ๊ะ
ไม่ใช่ยามาผมด้วยเด้อ ยาผมหมดแล้ว
บอสจะนอน อยู่สองแบบมีสองเวลสองเวลสองช่วงเวลาที่บอสจะนอนก็คือหนึ่งเดินทาง แต่ก็จะเดินแต่ก็จะนอนแป๊บๆนี่แหละแล้วก็นี่แหละค่ะถ้าวันไหนไม่มีงานอ่ะก็คือพวกแม่จะพยายาม
เราไปซื้อกาแฟกัน
ถึงมีงานอ่าติดต่อประสานงานหรือ
สร้างไว้บ่
ให้เซ็นเอกสารหรือ
ก็สั่งให้บอสก็
อ่าคุยเรื่องรายการถ่ายละครถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อยู่รถ
ก็คือจะพยายามคุยหลังจากบ่ายโมงที่ที่ให้
ไปสั่งบอก
ที่สร้างไว้นี่ยังไม่เอาเพราะยังได้ตัดผม
ให้บอสแบบ ถึงแกตื่นแล้วก็ให้แกพักผ่อนเงี้ยค่ะอ่าจะจะเป็นอย่างนั้นก็คือให้ช่วงเวลาบอสพักผ่อนเพราะว่าแกเหมือนเหมือนที่เรารู้ว่าแกทำงานหนักมากนะคะทุกคนก็จะก็จะไม่กวนเลยนะคะ ก็เวลาติดต่อประสานก็บอกว่าเดี๋ยวรบกวนอ่าประสานงานกับแม่แซมมาใหม่ตอนช่วงหลังบ่ายโมงนะคะเดี๋ยวแม่แซมจะเรียนบอสอะไรเงี้ยจะเป็นประมาณนี้ก็คือให้ให้บอสได้พักผ่อน พี่ติ๊กสวัสดีค่ะ แม่เบนบอกว่าลืมเอาทอดปลามาให้
อุ้ย ก็ถอดนัวๆดิ
จริงๆเจ๊ไก่ไลฟ์ฟินขับคนดูเทละสองพันน่ะ แล้วดูไม่ลดเลย ขอบคุณนะคะพี่ขนกคาไทย ขอบคุณค่ะพี่รัชนี พี่ตุ๊ตู่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นขนมจีนปะ
อิ่มแล้วลูก
ท่านไปกินอยู่
ไม่จะกินยานี่
ยัง
กินเป็นไหมเต้าหู้
บ่ ข้อแข็ง
โอ้ย กำลังโดนคู่จิ้นตกเบอร์ยี่สิบสองกับเจ็ดเจ็ดอ๋อ น้องเติ้ลกับน้องดรีมนางเป็นเพื่อนกัน ทุกคนนางเป็นเพื่อนรักกัน อ่า น่ารักดี อยู่น้ำกันแล้วนั่งหยอกกันดีดีเด้ น้องดรีม น้องดรีมน่ารัก
ก็เป็นคนที่ไหนแม่
น้องดรีมเนี่ยขอนแก่นนี่แหละ เป็น เป็นหลานของ พูดได้ไหม เป็นหลานของแม่นุ้ย อ่า เป็นหลานของแม่นุ้ย เป็น เอฟ ซี เรานี่แหละค่ะ เป็นบ้านหักเป็นเอฟซีเรา
โอ้ยบอกเรื่องเกาหลี
อ่า น้องเบอร์เจ็ดสิบเจ็ด
โอ้
แม่แม่เพิ่งกระโทรมาหาแม่แซม อยากให้น้องมาลอง แต่น้องไม่เคยทำงานเลยนะ
มันอยู่ได้ล่ะ
อ่า น้องไม่เคยทำงานเลยนะ แม่แซมก็เลยต้องเรียกมาทำความรู้จัก มาปรับทัศนคติ มาละลายพฤติกรรม เพราะว่าการทำงานของ host เนี่ย มันเป็น เป็น เป็นอาชีพที่หนึ่งเราทำงานกับคนเนาะ อ่า แล้วทีนี้เป็นคนที่เขาต้องการมาเที่ยว เขา เขามีค่อนข้างแขกที่มาเที่ยวค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังเรื่องคนที่จะมาดูแลเขา อ่า เพราะฉะนั้น เราต้องปรับทัศนคติละลายพฤติกรรม แล้วก็สอนในสิ่งที่เขาทำว่าได้ถึงขั้นไหนและระดับไหนของการบริการนะคะ เพราะว่าบาร์โฮสไม่ใช่สถานขาย ไม่ใช่สถานที่ขายบริการนะครับ เป็นสถานที่ อ่า เพื่อความบันเทิง อ่า เพื่อตอบสนอง ต่อความต้องการของเราในได้ในแง่อีก อีกแง่มุมหนึ่งที่ไม่ได้เป็นในทาง สิบแปด บวกนะคะ แล้วก็อธิบายให้เด็กที่ยังไม่เคยทำงานเนี่ย อย่างคนที่เขาเคยทำงานมาแล้วเขาจะรู้
เขายานเลย
อ่า แต่คนที่ยังไม่เคยทำงานเนี่ยกลัวเขากลัว ก็ให้เขามาดู ให้เขามาสัมผัสว่าอืม
มีแค่นี้ไหมแค่
ว่าเราทำงานกันยังไง เป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ค่อนข้างได้ทรีตเด็กว่าเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เลยสนิทกับนาง ขอบคุณค่ะ พี่ตีส ใช่น้องดีมน่ารักนางนางพูดเก่งจริงๆนางพูดเก่งนะคะทุกคน ยังเรียนอยู่เลยปีสี่นะคะเรียน อ่าวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ อ่าอยู่ราชภัฏเลย อันนี้เป็นตอนปิดเทอมน้องเขาก็มาหา แต่ว่าก็เป็นผลผลิตของ เอฟ ซี เรานี่แหละวันก่อนยังนี่ไง
แม่ขอยาสักเม็ดหน่อย
เอายาอะไรลูก นี่
ยาเจ็บข้อเหรอครับเป็นหวัด
ลิ ลิ้นจี่อันนี้แม่น้องดีมก็มาฝากบอสนะคะลิ้นจี่
มีอะไรเนี่ย
มันบ่มียาแก้เจ็บคอมันมีแต่ยาฆ่าเชื้อ
เอาไหนก็ได้ คาเชือก
เจ็บคอเหรอ เอานี้ไปด้วยแล้วกัน
ว่ามันเศร้าเจ็บแบบมันเป็นแบบ
ใช้ไปนอน
เอาเออแต่อันนี้ก็ได้
เอา กินแล้วก็นอนเลยสองสองเม็ดกินแล้วก็เอาไปเลยเอาไปเลย
สองเม็ดเนาะ บอกหมายถึงสองเม็ด
สวัสดีค่ะป้าหน่อย อ๋อแม่เดี่ยวเดี๋ยวก็เห็น <laughs> วันพรุ่งนี้เดี๋ยวก็เห็นแม่เดี่ยวค่ะทุกคนนางก็ทำงานนี่แหละแต่ว่า นางก็แวะไปคุยกับร้านชุด แวะเขียนบทอ่า เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยอ่าเราแบ่ง part กันทำงาน เป็นอย่างละเบนเอ้ยป่วยอีกแล้วผู้สาวถาม <laughs> สวัสดีค่ะพี่มด
ไปเปิดกาแฟบอลมัน เนี่ย
บ่เปิด
ยังบ่เปิด
คิดถึงเสียงนางให้เดี๋ยวทุกคนก็ได้ได้เจอนางนะคะ
ตั้งมาบัดนี้
จังหวัดเลย
นี่แหละทุกคนก็อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราก็ไม่ได้นำเสนอเนาะแล้วก็ไม่ได้พูดให้ฟัง ว่า ภารกิจของแม่แซมมี่ทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ ทุกคนจะมีหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองนะคะแล้วก็ พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะอ่า ใช่แล้วค่ะ แม่แซมบอกน้องว่า เราตั้งใจทำงานลองลองทำงานแล้วลองตั้งใจดูให้คิดว่าเนี่ยคืองาน หนึ่งเราเลือกลูกค้าไม่ได้เนาะว่าใครจะเลือกเราลงมาดูแลเขาเราเลือกไม่ได้ ว่าลูกค้าเราจะอายุเท่าไหร่เป็นเพศอะไรนี่เราเลือกไม่ได้แต่สิ่งที่เราเลือกได้คืองานบริการที่เราจะต้องดูแลและ take take care เขาในหนึ่งชั่วโมง ที่เขาเลือกเราลงมาอยู่โต๊ะเราจะทำยังไงแล้วพยายามบอกเด็กทุกคนว่าอันนี้คืองานมันคือรายได้ของเธอถ้าเธอทำได้มันก็คือรายได้ของเธออ่ารายได้นี้สามารถต่อยอดได้ เมื่อปิดสองอาทิตย์แรกก็คือสิบห้าวันแรกแท็กแรกขั้นต่ำเด็กที่อยู่ที่ฟินคลับ สองสัปดาห์แรกก็คือหนึ่งแท็กเนาะขั้นต่ำได้ประมาณ สี่ถึงห้า เลย สี่ถึงห้าสิบ เค เลยทุกคน อืม คิดเบื้องเอา อ่าเดี๋ยวบัตรกลุ่มปิดลูกชายเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะคะพี่เกด ก็เลยบอกว่าอันนี้มันเป็นคืองานถ้าสมมติว่าเธออยู่ปีสุดท้ายเธออยากทำงานเพราะว่าเอาง่ายๆชีวิตคนเราอ่ะจะเป็น host ไปได้นานเท่าไหร่เนาะเพราะว่ารูปร่างหน้าตาอายุและการบริการรวมถึงสภาพร่างกายที่เราจะต้องอยู่สถานบันเทิงทุกวันอาจจะมีการจิบหรือดื่มเกือบทุกวันเนี่ยร่างกายเราจะต้องมี limit และมีขีดจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าทำงานไปได้ในระดับหนึ่งก็ต้องพักก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาทำใหม่แล้วคิดว่าถ้าในช่วงปีสองปีแรกเขาทำเงินได้เป็นล้านเลยนะทุกคน อ่า คิดดูว่าถ้าเกิดเราจะทำไปในช่วงระยะหนึ่งช่วงหนึ่งของชีวิตสักปีหนึ่งสองปีได้เงินเป็นก้อนเอาไปตั้งตัวไปต่อยอดธุรกิจได้ถ้ามองในมุมมองนี้เนาะก็บอกบอกน้องๆนักศึกษาประมาณนี้คนก็เลยมาสมัครเยอะทุกคนสมัครเยอะมากๆอ่า เย้พี่ชนนิพาจะได้เจอกันแล้วเจอกันนะคะ ใช่ น้องโฟก เอฟ ห้าสาม น่ารักแต่นางไม่ได้มาทุกวันเพราะว่านางเป็นแบบเหมือนรัฐวิสาหกิจเนาะเป็นการไฟฟ้าค่ะทุกคน อ่า อยู่ด้วยก็น่ารักขนาดไม่อยู่ด้วยยังแม่คลินิกไหนแม่แชมพูอะไรใช้ครีมอะไรไปซื้อผมจะไปซื้อไอ้ รองพื้นเองทักมาดูดูเป็นผู้ชายแบบน่ารักผู้ใดอยู่อยู่ด้วยก็ยิ้มทุกคน รู้สึกว่าเราจะร้อนอยู่นะนัตตี้ร้อนไหม
ไม่ร้อนนะแม่
แม่เหงื่อออกหรือว่ามันจะเป็นไข้อ่ะ เหงื่อออกเลย พี่ก้อยสวัสดีค่ะพี่จินตนาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ กินข้าวแล้วก็กินยาพี่น้อง ทำไมไม่กินขนมจีนลูก